พี่น้องครับ ผมเห็นเซียนแหผู้หญิงนะครับหว่านอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นหว่านนะครับ เซียนแหผู้หญิงนะครับ พี่น้องครับ หว่านแหลงปลาบ้านหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิหว่านให้เบิ่งเด้อครับ พี่น้องครับ บาดนี้เซียนแหผู้หญิงนะครับ พี่น้องครับ ปกติเฮาสิเคยเห็นแต่ผู้ชายแม่นบ่ล่ะ มื้อนี้เป็นผู้หญิงนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เซียนแหบ้านบากเรือนะครับ เป็นเซียนแหผู้หญิง เบิ่งวิธีขึ้นหางเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ชายลางคนนี่ก็หว่านแหบ่เป็นนะครับ พี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งผู้หญิงเพิ่นหว่านแหเด้อครับ พี่น้องครับ สิเป็นจั่งใด เซียนแหผู้หญิงนะครับ พี่น้องครับ หว่านแหลงปลาอยู่บ้านหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ พี่น้องครับ เอาละ เพิ่นขึ้นหางแล้วพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเด้อว่าสิหมานหรือบ่หมาน จั่งใดคือหว่านแหเป็นครับ ที่แรกเลยนี่ เบิ่งแต่เขาหว่านก็เลยเฮ็ดตามเขาบ่ โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้องครับ เซียนแหบ่มีผู้ใดสอนเลยบ่ เบิ่งเพิ่นหว่านแล้วก็ฝึกเอาเองนี่บ่ครับ โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้องครับ เซียนแหบ้านบากเรือครับพี่น้องครับ หว่านแหลงปลาบ้านหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษพุ้น เพิ่นห้าวขึ้นมาแล้ว เป็นจั่งใด หมานบ่ ถืกปลาหยังบ่ อ้าว เดี๋ยวเอาใหม่เด้อครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งตาใหม่ มาเบิ่งบาดใหม่ เอามาเบิ่งบาดใหม่ครับพี่น้องครับ เซียนแหผู้หญิงนะครับ โอ้โห แตกดีคือกันนะครับ พี่น้องครับ หว่านแหลงปลาบ้านหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เซียนแหผู้หญิงนะครับ ปกติเฮาสิเห็นแต่ผู้ชายหว่านเด้อครับพี่น้องครับ บ่ค่อยเห็นผู้หญิงหว่าน มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งเซียนแหผู้หญิงหว่าน เป็นจั่งใด เอาละพี่น้องครับ มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เซียนแหผู้หญิงครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อว่าสิหมานบ่พี่น้อง บาดนี้ หว่านลงไปแล้วครับ เอาละครับ ห้าวขึ้นมาแล้ว โอ้ เพิ่นเก่งนะครับพี่น้องครับ ต้องยอมรับเลยครับ ผู้หญิงหว่านแหเป็น หว่านแหได้นี่ ยอมรับเด้อครับพี่น้องครับ เป็นผู้ชายนี่บางคนก็ยังหว่านบ่เป็นเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเซียนแหผู้หญิงจากบ้านบากเรือ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มา โอ้โห แน่นอนครับพี่น้องครับ เอาละ ห้าวขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ นั่นเด้ ถืกอยู่ตัวนั้น ได้ปลาบ่ โอ้ นั่นน่ะ เพิ่นได้แล้วครับพี่น้องครับ นั่นถืกแล้ว ถืกแล้ว นั่นน่ะ เห็นบ่นั่น เอาไปเอามาก็ได้ปลาขาวน้อยแล้ว เห็นบ่นั่นครับ
ก้มขาใส่กัน อุ้ย ปลาเปียก